สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้มากินข้าวนำกัน ลาบนกค่ะพี่น้อง ลาบนกเจ้า สูตรเด็ดเพิ่นว่า มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หนาวพี่น้อง หนาว บ้านพี่น้องหนาวแล้วบ่ กินข้าวฟิงแดดค่ะพี่น้อง ลมแฮง หนาวแฮงค่ะพี่น้อง
นี่คือตะลึงนกเจ้านะคะ โอ้ย แดดส่อง คือหลายถ้วยหลายบ่วงแท้นี่
จ่งไว้ให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่บ่กินพร้อมเด้อพี่น้อง
มันหลายถ้วยอยู่
มันหลายอยู่
เป็นได้นี่ กินได้ยังไง เรียกว่ากินบ่ได้ กินได้บ่ได้
กินแล้ว
ว้าย
พี่น้องกำลังสู้กันกินได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันหลายถ้วยนะ
มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องสุผู้สุคน แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ลาบนกเจ้าก็ได้ นกเจ้าถืกหยังก็
เบ็ดค่ะ
ก็ใส่เบ็ดเพิ่นว่า
เจ้ากินเบ็ด
ใส่เบ็ดแนวอื่นนะพี่น้อง นกเจ้าเขามากินกันเลย บุญปากมีค่ะพี่น้อง ผักกะปลูกกินเองเลยพี่น้องเด้ ผักสดๆจากสวนนะพี่น้อง จากนานเจ้าของ
หินนะคะ
ผักกาดน้อย ผักกาดสร้อย วาซาบิ
หิน
วาซาบิอีสาน มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทำคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า